สวัสดีครับ ผมคมกฤษวัฒนเกษม ชื่อเล่นชื่อเต้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต้พรีเมียม English ครับ ก็จะเป็นรายการที่ผมจะมาสอนภาษาอังกฤษพวกเราทุกคนนะครับ แต่ว่าจะเป็นการสอนในรูปแบบที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ แตกต่างจากคนอื่นยังไงก็คือจะเป็นการสอน ในรูปแบบที่จะไม่ใช้การท่องจำนะครับ เราจะเน้นที่ความเข้าใจเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพอเราเข้าใจอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปฝึกฝนพัฒนาต่อยอดได้ด้วยตัวเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา introduction แนะนำเนื้อหาให้ดูนะครับว่า Content หลักๆของเต้ Premium English เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ พร้อมกับ Sample ตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ ตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราอยากจะเก่งภาษานั้นๆให้ได้ เราก็ต้องเรียนรู้คำศัพท์ให้ได้เยอะๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในการจดจำคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะมีหัวข้อที่พูดถึงการถอดรูทหารากศัพท์ของคำนะครับ ก็จะเป็นการสังเกตดูนะครับ จะเป็นวิธีการสังเกตดูรากศัพท์ของคำ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราพอที่จะสามารถคาดเดาความหมายนัยยะของคำนั้นๆได้นะครับ เวลาเราไปเจอศัพท์ใหม่ๆ หรือว่าเจอศัพท์ที่มันแปลกๆ สะกดยาวๆนะ การใช้วิธีถอดรูทคำศัพท์เนี่ย จะช่วยได้เยอะครับ เขาเรียกว่าการเดาแบบ มีหลักการนะครับ #มั่วมั่นใจ ทีนี้เรามา sample ตัวอย่างให้ดูของการถอดรูทหารากศัพท์ของคำนะครับ ยกตัวอย่างเอาคำที่หลายๆ คนรู้จักแต่ว่าไม่ทันสังเกตเห็นรากศัพท์ของมัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่า business ครับ Business แปลว่าอะไรไม่ต้องบอกนะครับ ทีนี้ ยกคำว่า business ทดไว้นี้ก่อน ทีนี้มาดูคำนี้ต่อครับ มาดูคำว่า darkness darkness เสร็จปุ๊บไปดูคำต่อไปครับ sadness ใช่ไหมครับ sadness คำต่อมาครับ happiness เริ่มสังเกตเห็นอะไรแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูคำแปลครับ darkness นะครับ dark แปลว่าอะไรครับ มืด darkness ก็คือความมืด ต่อมาครับ sadness sad เศร้าใช่ไหมครับ sadness ก็คือความเศร้า นะครับคำต่อมาครับ happiness happy ก็คือสุข happiness ก็คือความสุข ทีนี้มาดู business ครับ business เห็นไหมครับ business ก็คือ busy บวก ness busy ยุ่งยาก business ก็คือความยุ่งยากก็คือคำว่าธุรกิจนั่นเอง ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ารากศัพท์ของคำว่าธุรกิจก็คือความ ยุ่งยากนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครจะมาบอกว่าทำธุรกิจไม่ยุ่งยากไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า รากศัพท์ของมันเนี่ยก็ยังแปลว่าความยุ่งยากเลยนะครับ ต่อมาครับในการจดจำคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของการแบ่งกลุ่มคำนะครับ แบ่งกลุ่มคำเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าในแต่ละวันนะครับ เราพบเจอภาษาอังกฤษอยู่เยอะมากเลยนะครับ คำภาษาอังกฤษบางคำเนี่ยเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจเลยนะครับว่าแปลว่าอะไรไม่ต้องมานั่งแปลอังกฤษเป็นไทยนะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า delivery นะครับคำว่า delivery เนี่ยพูดปุ๊บรู้เลยว่าแปลว่าอะไรนะครับ หรือภาษาอังกฤษบางคำทั้งที่เรายังอ่านไม่ออกด้วยซ้ำนะ แต่เรารู้ความหมายของมันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ อ่านสะกดออกเสียงไม่ได้เนี่ย ผมก็จะมีคลิปในส่วนของการที่จะช่วยให้คุณอ่านสะกดออกเสียงได้นะครับ เรามาต่อในเรื่องของการแบ่งกลุ่มคำ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ เราแอบมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ในหัวเราเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ การแบ่งกลุ่มคำเนี่ยก็จะมาช่วยจัดเรียงคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยให้เป็นหมวดหมู่นะครับทำให้เราจำคำศัพท์ใหม่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาจะดึงนึกศัพท์ จะดึงคำออกมาใช้เนี่ยก็ทำได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวอย่างในการแบ่งกลุ่มคำเช่น มากน้อยนะครับ เพิ่มลดเข้าออกนอกใน ทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มเรียนรู้คำศัพท์เยอะขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเอาไปประยุกต์ใช้ช่วยในการอ่านได้นะครับ playlist กลุ่มต่อมาเนี่ยผมก็จะมีทั้งในส่วนของ การหลักวิธีการอ่านที่พอคุณดูแล้วเนี่ยคุณจะสามารถอ่านทุกอย่างบนโลกได้หมดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ reading เสร็จก็จะเป็นในส่วนของ writing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเขียนเรียงความนะครับ การเรียบเรียงเรื่องราว หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวเพื่อ present เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็จะมีคลิปพวกนี้ให้นะ คลิปกลุ่มต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเทคนิคที่ใช้ฝึกฝนพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยตัวเองได้เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างก็ลองเลือกดูนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นคลิปในส่วนของการฝึก listening กับ speaking นะครับ ซึ่งผมจะรวมไว้ด้วยกันนะ อยู่ในหัวข้อเดียวกัน มันแยกออกจากกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าในการที่คุณจะหัดพูดภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับ คุณก็ต้องได้ยินสิ่งที่เขาพูดก่อน คุณถึงจะพูดตามสิ่งที่เขาได้ยินได้ถูกไหม มันก็เหมือนกับการที่คนเป็นใบ้ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะหูหนวกนะครับ เพราะเขาไม่ได้ยินเขาถึงพูดตามที่ได้ยินไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการฝึก listening กับ speaking นะครับ จะมี playlist ในส่วนของ พาดู YouTube นะครับ พาดู YouTube เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำช่องภาษาอังกฤษ ก็คือจะพาไปดูช่องต่างๆใน YouTube นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันน่าสนใจนะ ผมก็จะพยายามหาหัวข้อที่มันหลากหลายนะครับ ที่มันครอบคลุมมากที่สุด เพราะผมรู้ว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูเช่นอันนี้นะครับ จะเป็นช่องเกี่ยวกับอาหารนะ ชื่อ Epicurious นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เขาจะพาผู้เชี่ยวชาญ นะครับมาเลือกดูช็อกโกแลตว่าแบบไหนถูกแบบไหนแพงทำไมถึงถูกทำไมถึงแพง มีเลือกดูช็อกโกแลตขนมปัง ไอศครีมนะครับ ว่าของดีของถูกเนี่ยมันดูยังไง ต่างกันยังไงทำไมถึงแพง เพราะอะไรถึงทำให้ราคาต่างกันนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของพาดู Netflix หรือว่าพาดู Disney Plus นะครับ ก็จะแนะนำซีรีส์ต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ สนใจเรื่องไหนก็ลองเปิดดูนะครับ ผมก็จะพยายามทำ Content ออกมาป้อนเรื่อยๆนะ ฟังสบายๆ ใครนอนไม่หลับก็เปิดเป็นหนังกล่อมได้นะครับ เวลานอนหลับแล้วเปิดฟังคลอไปด้วยเนี่ย ความรู้มันก็จะค่อยๆ แทรกเข้าไปในหัวเราเองนะครับสำหรับ episode Introduction นะครับ แนะนำเนื้อหาของเต้ Premium English ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ